สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poppy IT บ้านบ้านนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่อยากให้มีการแจ้งเตือน บนฟีดนะครับเนาะในการแจ้งเตือน นะครับเนาะ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าสมมติมีการแจ้งเตือนเยอะๆนะครับ ของ Samsung Galaxy นะครับทุกรุ่นนะครับต้องทำยังไงนะครับผมเพิ่งตื่นนะต้องขออภัยด้วยนะฮะ มานะครับ เริ่มแรกทุกคนไปที่การตั้งค่านะครับ เนาะนี่มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เลื่อนไป ไม่ใช่เพิ่งตื่นอะไรผมนอนทั้งวันครับ มาที่แอปนะครับมาที่แอปเนาะ ส่วนที่เราจะปิดตรงไหนที่เราแบบว่าการแจ้งเตือนบ่อยๆเกินไปนะครับ เราจะปิดแอปไหนที่เราแบบ การแจ้งเตือนทุกอย่างมันแจ้งเตือนแบบรำคาญมากมาแบบบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น Google Chrome หรือว่า Line นะครับ เนาะนะครับ การแจ้งเตือนมือถือนะครับ Line เนี่ย ก็ปล่อยให้ตามปกตินะครับ เพราะผมไปปิดการแจ้งเตือนแบบปิดเสียงแล้วเนาะก็เลยไม่มานะครับ อย่างเช่น Line นี่นะฮะ Line Camera นะการทำโลโก้ การอนุญาตการแจ้งเตือนทุกคนจะเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าอนุญาต เสียงและการสั่นนะครับ ให้กดคำว่าปิดนะครับปิดการแจ้งเตือนปิดการอนุญาตการแจ้งเตือน นะครับแอปไหนที่จะปิดการแจ้งเตือนบ้างที่ แอปนั้นนะครับ แบบแจ้งเตือนบ่อยเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถกดปิดได้นะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะปิดแอปไหนดี ผมดูก่อนนะครับแอปไหนที่เราสมควรที่จะปิดนะครับ ดูด้วยนะ YouTube Facebook นะครับ Facebook ก็ได้ นะครับ Facebook ก็ได้หรือว่าแอปไหนก็ได้ที่เราแบบว่าเอ้ย แจ้งเตือนบ่อยนะเว้ยแบบรำคาญนะอะไรประมาณนี้เนาะ ใช่ไหมทุกคนแต่ว่า เราสามารถปิดได้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ ต้องหาก่อนนะจะไหน อาจจะ Google Chrome นี่นะฮะ แจ้งเตือนมาบ่อยมากเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เราสามารถยกสวิตช์ปิดนะครับ ปิด แถบการแจ้งเตือนไม่ให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็เรียกว่า นี่ฮะการนะครับ การแจ้งเตือนทั้งหมดถูก จากแอป ที่ถูกบล็อกนะครับ บล็อกการแจ้งเตือน นะครับ วิธีการบล็อกการแจ้งเตือนนะครับ ของ Samsung นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของ Realme นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้ให้ดูนะครับผม เช่น Facebook เนาะ Facebook เนี่ยถ้ามาบ่อยเกินไปก็โดนปิดบล็อกได้นะ อนุญาตการแจ้งเตือนนะครับ กดยกสวิตช์แต่ Facebook ไม่ค่อยเตือนเท่าไหร่หรอก แต่เตือนหนักเครื่องผมอยู่ในอีกเครื่องมันหนักมากแจ้งเตือนบ่อยๆเปิดเครื่องอะไร ตลอดเลย แจ้งเตือนจนค้างนะครับ ลบอนุญาตให้หากไม่ได้ใช้งาน โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเปิดก็กดเปิดเลยนะครับ เปิด เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันของ Facebook ก็เปิดตลอดไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้เตือนบ่อย แต่เครื่องเก่าของผมมันเตือนบ่อยมากนะครับถ้าจะเปิดทำยังไงเปิดการแจ้งเตือน นะครับใน Google Chrome หรือว่าแอป Line Camera นะครับ Line Camera ก็เราก็ไปเปิดอนุญาตให้ ทำการแจ้งเตือนได้นะครับ เนาะถ้าแอปไหนที่เราแบบว่า เนี่ยนะครับถูกบล็อกเนี่ยถูกบล็อกมันก็กดเปิด ปุ๊บ การแจ้งเตือนก็จะ ใช้งานได้ทันทีนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับผม เนาะนะครับ ถ้าชอบก็แชร์นะครับ แชร์ไป ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ